ในปีงบประมาณ 2566 หน่วยศึกษานิเทศ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสนท ได้ดำเนินกิจกรรมเพื่อพัฒนาการนิเทศอย่างต่อเนื่อง สอดคล้องกับนโยบาย สพฐวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ ใช้พื้นที่เป็นฐาน ใช้นวัตกรรมในการขับเคลื่อน ซึ่งสามารถสรุปกิจกรรมในรอบปีงบประมาณ ได้ดังต่อไปนี้
กิจกรรมที่ 1 การพัฒนารูปแบบ วิธีการ กระบวนการนิเทศ และสร้างความเข้มแข็งของการนิเทศ ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา โดยดำเนินกิจกรรมย่อย ดังนี้ กิจกรรมย่อยที่ 1 จัดทำแผนพัฒนาการนิเทศประจำปีงบประมาณ 2566 โดยรวบรวมข้อมูล สังเคราะห์ผลการดำเนินงานนิเทศ วางแผนการพัฒนาการนิเทศ และกำหนดกรอบการพัฒนางานนิเทศตามรูปแบบ การนิเทศวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ ใช้พื้นที่เป็นฐาน ใช้นวัตกรรมในการขับเคลื่อน กิจกรรมย่อยที่ 2 จัดทำเอกสารแนวทางการนิเทศ เพื่อส่งเสริมการนิเทศภายในสถานศึกษา จัดทำเอกสารแนวทางการนิเทศ การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก และการนิเทศในชั้นเรียน สร้างและพัฒนาหลักสูตรการนิเทศการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อใช้ในการพัฒนาศึกษานิเทศที่ได้รับการบรรจุใหม่ กิจกรรมย่อยที่ 3 ส่งเสริมการนิเทศเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งของการนิเทศภายในสถานศึกษา ประชุมปฏิบัติการ สร้างความเข้าใจและแลกเปลี่ยนผลการนิเทศภายในให้กับศึกษานิเทศ และผู้บริหารสถานศึกษาที่เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษาหนุนเสริม เรื่องการพัฒนาการนิเทศ เพื่อส่งเสริมการนิเทศภายในสถานศึกษาจำนวน 229 คน กิจกรรมย่อยที่ 4 ส่งเสริมการนิเทศ เพื่อบูรณาการแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น และแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ หน่วยศึกษานิเทศ ร่วมกับศึกษานิเทศทั่วประเทศทำการศึกษาวิเคราะห์แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น และแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ ในทุกเขตพื้นที่การศึกษานำมาจัดทำข้อมูลทำเนียบแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น และแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ สร้างความเข้าใจแนวทางการนิเทศการบูรณาการหลอมรวมตัวชี้วัดกับแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น และแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ กิจกรรมย่อยที่ 5 นิเทศ ติดตาม ในเขตพื้นที่และสถานศึกษาใน 5 ภูมิภาค ร่วมกับเครือข่ายการนิเทศการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อนิเทศ ติดตาม การขับเคลื่อน การนิเทศวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ ใช้พื้นที่เป็นฐาน ใช้นวัตกรรมในการขับเคลื่อนของเขตพื้นที่การศึกษา และร่วมปฏิบัติการนิเทศในชั้นเรียน กับศึกษานิเทศในเขตพื้นที่การศึกษากลุ่มเป้าหมาย เน้นการนิเทศเพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้วยกิจกรรมการสังเกต การจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนของครู การชี้แนะ การเป็นพี่เลี้ยง และการสะท้อนผล
กิจกรรมที่ 2 พัฒนาสมรรถนะด้านการนิเทศของศึกษานิเทศ โดยสร้างและพัฒนาหลักสูตรเพื่อพัฒนาสมรรถนะด้านการนิเทศสำหรับศึกษานิเทศ ดังนี้ หลักสูตรการนิเทศการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สู่สมรรถนะของผู้เรียน โดยหน่วยศึกษานิเทศ ได้จัดการอบรม พัฒนาศึกษานิเทศที่ได้รับการบรรจุใหม่ ปีพุทธศักราช 2565 จำนวน 2 รุ่น รุ่นที่ 1 ระหว่างวันที่ 12-15 มิถุนายน 2566 ณ โรงแรมดิไอเดนโฮเทล แอนด์เรสซิเดนซ์ จังหวัดปทุมธานี จำนวน 69 คน รุ่นที่ 2 ระหว่างวันที่ 6-10 สิงหาคม 2566 ณ โรงแรมเดอะพาลาโซ กรุงเทพมหานคร จำนวน 64 คน หลักสูตรการใช้แพลตฟอร์มเพื่อการนิเทศ Digital Platform for Supervisor ในรูปแบบ On Demand ระหว่างวันที่ 9-22 มิถุนายน 2566 มีจำนวนผู้เข้ารับการอบรมจำนวน 210 คน และได้ส่งเสริมการพัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยี ด้วยการอบรมและทดสอบ Google Certificate Educator Level 1 และ Level 2 นอกจากหลักสูตรพัฒนาศึกษานิเทศ หน่วยศึกษานิเทศ ยังได้ส่งเสริมการใช้สื่อ เทคโนโลยีเพื่อการนิเทศและมีการปรับปรุงพัฒนาเว็บไซต์ โดยจัดประชุมผู้ดูแลระบบของกลุ่มนิเทศ ทั่วประเทศ เพื่อมอบ license Google Meet ในการใช้เป็นเครื่องมือการนิเทศแบบทางไกล ที่สามารถรองรับจำนวนผู้รับการนิเทศ พร้อมกันได้ 500 คน และจะขยายให้ได้จำนวน 1,000 คน ในระยะเวลาต่อไป
กิจกรรมที่ 3 การคัดเลือกนวัตกรรมการนิเทศ วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ ใช้พื้นที่เป็นฐาน ใช้นวัตกรรมในการขับเคลื่อน พัฒนาและจัดทำหลักเกณฑ์การคัดเลือกนวัตกรรมการนิเทศ วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ ใช้พื้นที่เป็นฐาน ใช้นวัตกรรมในการขับเคลื่อน ปี 2566 ทำการคัดเลือกผลงานนวัตกรรมการนิเทศ ระดับเครือข่ายการนิเทศ การศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำเขตตรวจราชการ 18 เครือข่ายทั่วประเทศ ทำการคัดเลือกผลงานนวัตกรรมการนิเทศ ดำเนินการระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รอบการประเมินจากเอกสารหลักฐาน และการนำเสนอผลงานด้วยวาจาในรูปแบบทางไกลผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ จัดการประชุมเสวนานำเสนอข้อค้นพบจากการคัดเลือกผลงาน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผลงานนวัตกรรมการนิเทศการศึกษา ในรูปแบบทางไกลผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ดำเนินการจัดคลินิกนิเทศวิถีใหม่ ใส่ใจคุณภาพในการประชุมสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในรูปแบบทางไกลผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์
หน่วยศึกษานิเทศ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ดำเนินการโครงการพัฒนาการนิเทศ ตามวัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาสมรรถนะด้านการนิเทศให้กับศึกษานิเทศ ตลอดจนการขับเคลื่อนงานตามนโยบายที่ได้รับมอบหมายมาอย่างต่อเนื่องกราบขอบพระคุณผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้น ขอขอบคุณ ศึกษานิเทศ ที่ร่วมมือ ร่วมแรง ในการพัฒนางานด้านนิเทศการศึกษา และพบกับกิจกรรมใหม่ๆ ในปีงบประมาณ 2567 ต่อไป